Aṭṭhaṃsu. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด พระเหรียญพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ งดงาม ชัดเจน เป็นสิริเป็นมงคล ศักดิ์สิทธิ์มานาน มีประสบการณ์มานานหลากหลายเรื่องราว องค์นี้ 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 แบบนี้ นำมาให้ชมกัน ต้องบอกว่า เป็นพระที่ผมบิ๊กแอ๊ดสะสมไว้ได้มาจากกรณีต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นการไปสัมภาษณ์เซียนดัง คนดัง คนใจดี ผู้ที่มีความรู้เรื่องราวของพระเครื่องต่างๆ มากมาย สัมภาษณ์แล้วท่านเหล่านั้นหรือหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ ทุกๆ องค์ที่รายการบิ๊กแอ๊ดได้ไปสัมภาษณ์ท่าน ท่านก็มอบมาให้นะครับ ผมจึงนำมานะครับ ให้ชมกันในรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด เพื่อเป็นสิริเป็นมงคล สืบพระศาสนา ระลึกนึกถึงวัดวาอารามต่างๆ ระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ระลึกถึงองค์บรมครูบาอาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ พระอาจารย์ ผู้มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้สร้างพระรุ่นนี้ หรือที่ได้มอบพระรุ่นนี้แบบนี้ ที่มีประสบการณ์เรื่องฤทธิ์มากมาย นี่ขณะที่พูดอยู่นี้ ก็ต้องบอกว่าขนลุกซู่ซู่นะครับ ปลื้มปิติใจมากๆ นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์จากการอ่านประวัติ หรือทราบประวัติ หรือที่ท่านเล่าให้ฟัง เป็นสิริมงคลนั้นต้องบอกว่าโห โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ เป็นปาฏิหาริย์ที่ได้ชื่นใจ ขนลุกขนชัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆ นะครับ นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ด้านข้างด้านหน้า ด้านข้างด้านหลัง เรียกว่าน้อมใจกายวาจา ตั้งมั่นนะครับนำมา บูชาสืบอายุพระพุทธศาสนากันอย่างด้วยความศรัทธาตั้งใจครับ เป็น มงคลกับทุกท่านแน่นอน นะครับ ผมพูดมานี่ไม่มีสคริปต์เลยนะครับ ตั้งใจกล่าวคำ บูชานะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามครั้ง นะครับยกขึ้นอธิษฐานบูชา นะครับ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วแม่ ขนลุกสู้ๆเลย นะครับ ปูบวาบปูบวาบเลยทีเดียวอันนี้ก็ นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ นะครับไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะครับ หลายท่านมีประสบการณ์ก็จะเชื่อหลายท่านที่มีบูชาไว้ ก็จะพูดเหมือนกับ บิ๊กแอ๊ด นี่แหละครับประสบการณ์มากมาย นะครับแต่เรื่องราวบางตอนบางช่วงเป็นแบบนี้ รู้สึกว่า ร่างกายวูบวาบวูบวาบ วูบวาบวูบวาบ สักครู่หนึ่ง เหมือนลมพัดแรงๆมาที่ตัวและเย็นฉ่ำไปทั่วร่างกายทีเดียวครับ ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะจริงของท่านครับ ฟังแล้ว <laughs> อาจเกิดประโยชน์บ้าง นะครับไม่มากก็น้อยหวังไว้อย่างนั้นนะครับปีรอยยิ้ม มีความเป็นสิริมงคลให้กันเสมอๆองค์นี้นะครับพิมพ์นี้แบบนี้ ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย โชคดีเมตตา มหาเสน่ห์มหานิยม เป็นที่ประจักษ์กันมานานเป็นที่ประจักษ์กันมา แบบปีประสบการณ์มา หลายครั้งหลายครั้งครับ ขอทุกท่านโชคดีคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสมความปรารถนา อะไรเป็นสิ่งที่ดีๆขอให้ท่านพบในสิ่งนั้นนะครับแม่ เรื่องราวข่าวดีรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดไม่ลืมไม่พลาดครับ นำมาฝากทุกท่านเช่นเคยเช่นเคย นะครับ และประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดี อันเนี้ยโอ้โหคุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆ วันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ